ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเออแมนบายบาย
อ้าว
ทูเนี่ย
ปากกันดิ
ทู
อืมอืมอืมจักสิเฮ็ดแนวใดดี
เนี่ย
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอๆกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย จักพากันเฮ็ดหยังในเฮือนหลังนะผู้ ให้นักตากอันเมื่อวานนี่ซักเครื่องพายุบ่มีสงสัยบ่มีเครื่องใส่ ซักนั่นแห้งเด้อเพราะมันบ่มีแดด มื้อนี้จักสิตกบ่ตกมังแน่เลย เพราะว่า มันมีแสงแดดออกมาแน่ สิได้จักเทื่อแล้วผู้ยังคืบมาอยู่ฝนก็ดิ แม่ ขี้ซี่เจ้านี่โลถ้าได้ก่อเขาเจ้าซื้อนะ ฮะ โลสามพัน เออ โลละสามสิบ อัน จิตัวผลว่ามีคนซื้อกี่ซี่ สิไปหลอกมาตื่มอีกบ่ เขาเจ้าว่าอยากซื้อสามสามแสนว่าจัน ขายบ่สามแสนอันนี้นะ
ว่าจะมันได้จักโลเว้ย
ได้จักโลตัวนี้นะ กี่ซี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ไปติดเบิ่ง
เบอร์โทรเขาเอามาคือชื่อแต่จักไปปะใส่ซับ
เขาเจ้าว่าอยากซื้อสามแสนเขาเจ้าว่าได้บ่สามแสนอันนี้
โย จักเลยเด้อยังมันได้ขายจักเถื่อ
จะไปหามาตื่ม
แม่น ขายสิชื่อ
เนี่ยเนี่ยมันเหียนะนะ คุณขังนะ
สบายดีพี่น้อง
จะไปหามาตื่มมาจันคำบ่ได้สามแสนจะไปหามันได้สามแสนบ่
แม่น จักได้จักโลแล้ว
ได้ได้ประมาณเจียวไว้ใส่น่ะ
หกเจ็ดโล
วันซิ่งไปโหเจ็ดโล กินแล้วข้าวปุ้น
สร้างสร้างเบิงวังหกเจ็ดโล
กินแล้วข้าวปุ้น
กินล่ะ
เพิ่น
จับหนึ่งก็บ่อยากเบิด
เพิ่นไป
มันจับใหญ่
เพิ่นไปอันนะปู่
ไปจำศีล
ไปธรรมะเพิ่น
ไปจำศีล
ไปจำศีล
จำศีลแปดพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวแรงเลย
อืม ไม่ได้กินข้าวแรง
อดข้าวแรงเลย
อืม เพิ่นกลับไปหาบ่ได้ไปหาหวังเฮาไปเสียยามันนี่แหละ
แม่น
เสียยามันหักแล้วแหละเสียยามันก็ดิ
ว่าสิปะให้เท่าเจอกับเท่ากิบไปเลี้ยงงัว
อืม
น้ำทาง
ไปเด็กอันนั้นเล็กเด็ก
แล้วสิไปเลาะขี้ซี่
เด็กเลี้ยงงัว จักจะได้จักโล
หากันนี่แหละจักแหละ บาง
เขาเจ้า
หกเจ็ดโลแหละ
อ๋อมีคนอยากซื้อสามแสนว่าซั่น
<laughs>
ก็บ่มีให้ สิได้บ่อันนี้มันบ่ได้ดอกสามแสน
โลสามสิบ
โลสามสิบบ่ฮอดสิบโลก็บ่ฮอดได้สามแสน ตัวเพิ่น ตัวเพิ่นว่า มีผู้อยากซื้อ ไปพี่น้องไปเทิง เพิ่นกินข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อย เพราะว่านี่เพิ่นบ่ได้กิน
เอาไว้สูงไว้เนาะ
อันนี้ก็จะกินพี่จังมายุ
แต่นั่นแล้ว
อยู่เอ้ย กินอีนางนี่นะ ฮะ
ดูดูนี่โอ้
เอาออกหมอนะ อืม อืม
จับมันน่ะ
มาวุ่นวาย วุ่นวายมาวุ่นวาย
ตอนนี้
ป้าเขาเจอจะแจกเงิน
อืม
พี่ฮะมานั่งทั้งไม่ใหญ่พี่
สวัสดีปะลุง
มันเรือ
มันขึ้นไปเยอะ
อืม ข้าวหมากินข้าวปุ้นแหละ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวปุ้น
เตรียมขมากสิไปหาที่ที่
เรือ
อืม
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
เฮากับข่าวดีจากเอื้อย
หาเงินหาเงิน หาเงิน
ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดี
หาเงินก่อน แล้วก็เปิ้ลมันคือเหละ
ฝากมาให้แต่หลายมื้อเลยแหละเฮาก็ไปเอาเมื่อวานจนดิน พาก็ไปเอา เมื่อวานนี่
มันอยู่ใบหนึ่งเนาะ
เอาไปหนึ่ง
มันอยู่ใบหนึ่ง
มาให้เท้าเจ้ยหาร้อยเท้ากิดหาร้อย ให้ยายหาร้อย ยายน่ะอันชื่อกี่ซี่
โอ้ย
ชื่อกี่ซี่ไปหามาได้สิบโล
กิโลน่ะ
ไปซื้อเราไปใช้ก่อน
ฮะ
ซื้อไปใช้ก่อน
ไปขายต่อ ชื่อกี่ซี่เดี๋ยวไปขายต่อ
ขาคนหาเยอะชื่อกัน
เอาเนี่ย เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้
จะเป็นโชคดี
อ่ะ
งานเบิ่งเบิ่ง
เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
มาแต่ทำบุญก็ได้บุญ
ป้าโทพักกัน โชคดี ถ้าเจอหาร้อยถ้ากินหาร้อย เอายายจะไปร้อยนะ
อ่ะ
ยายผู้บ่ได้ซื้อนะ <laughs> หัวแล้วก็แตกเอา
บักอ้ายบ่ชื่อเลยว่ะ
แม่ย่างผัดมายืดบังเขาอันนี้กันดิ
เข้าไป
ฮะ
บักอ้ายบ่ชื่อดูแตก
บ่ อ้าวให้พรเพิ่นได้ไหม
มาแล้ว
อืม
มาไหม
อ่าโชคดีเด้อร่ำรวย
ผู้ใหญ่ใจดี อยู่เมืองนอก
ผู้ใหญ่ใจดี หาเงินมาให้ใช้ให้จ่ายแล้วพอได้ทำบุญ
เอามาอยู่ได้จ้ะ ขอเนี่ย ขอเนี่ย
อ้าว
สร้างบุญต่อได้กินได้ทานให้ร่ำให้รวยอายุมั่นขวัญยืนเด้
ทุกเนี่ย ทุกเนี่ย
อ
ทุ
เอาให้อีก
กเนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวยต่อไปก็ดี
ทุกเนี่ย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืน
อืมบ่เท่านี้บ่
สุขภาพเข้มแข็งเด้อโอ้ยว่าก็บ่เป็นดอก
น่ะ เพราะแนวอื่นคือเป็นเด็ก
ว่าในอื่นน่ะบ่ยาก
อุ้ย ตื่นเต้น
แม่น
เฮ้งเฮ้งจังได้เท่าหนึ่ง เอ้าถ้าเจอเขาคิด
ว่าแล้วแม่จะได้เงิน ก็ได้
นั่งดีๆเนี่ยก็ไม่ใช่หนังคัตมาด อ้าวขอบคุณ
ขอบคุญขอบคุณเด้
คุณป้านะแม่
อ ฮะ
ป้า
ขอบคุณขอบคุณนะคุณป้าที่ฝากเงินมาให้ซื้อขนม
ซื้ออยู่ซื้อกินเด็กเลี้ยงงัวเฮา
นะ
อืมเด็กเลี้ยงงัว ยายนั่นจิไปหากี่ซี่
แม่น ถึงวันศีลมากก็ซื้อแนวไปถวายพระอาจารย์เพิ่น
ไปเอาไปกันนะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ชั้นเขาแรงบ่บ่ได้ชั้นเขาเพนชั้นเขาคาบเดียว
อย่า
แล้วก็ซื้อแนวอัน เป็นน้ำมะนะ
อย่าอย่าถวายเบิดกินแน่
โอ้ยกินแหน่ทานนำ
มีแต่ไปถวายโลดบ่ได้กิน
ก็กินแหน่ทานนำมาแล้วผู้ฝากเงินมากก็ได้บุญคือกัน
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาครอบครัวของเฮาได้อยู่ได้กิน
แม่น
บ่ว่าทั้ง ใช้ในครอบครัวหรือว่าได้กินในครอบครัวเนาะเฮาก็บุญค้ำนำสู่เนาะเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงชีวิตหน้าที่การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เอื้อยสะให้เอื้อยเฮ็ดหยังก็ให้ หุ่งให้เฮือง บ่ให้มีแนวมาขัดข้องเนาะเอื้อยเนาะครอบครัวของเอื้อยกะ ให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่าจะมาเยือนนี่เด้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 ฮะเด้ อันนี้กะดิโอ้ย หมาเนาะ
มามา มา
เฮงเฮงรวยๆค้าขายง่ายมือก็ให้ลุกให้เรื่อง ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่ครอบครัว
แม่น บ่ให้มีเหตุมาข้างบ่ให้มีมามาเบียด
นอนรับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนเงินล้านเด้อ จะทานทานมาสำนีขอให้กลับคืนไปหา ผู้ใหญ่ใจดีร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า
แม่น คิดเงินก็ให้ได้เงินคิด ทองก็ให้ได้ทองเด้อ
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
ไปหากี่ซี่หนักผู้ใด จักสิได้จักโลแหละมื้อนี้หั่น
จักแล้ว
อืม
กุ๊กที่เขากับบัก ให้พึ่งให้งัวไปงำเบื่อ
เพิ่นฝากมาให้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเมื่อวานนะก็ซื้อข้าวปุ้นซื้อหลายๆอย่างพี่น้อง สู่ครอบสู่ครัว แล้วก็ซื้อปลาทูซื้อลิ้นหมูไว้ในตู้เย็น เพราะว่ายังครอบครัวนี่แหละครอบครัวเฮาก็ใหญ่เนาะ
ยุบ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 
กินนำกัน นี่ยังก็กินนำกันเอาเอาเอา
อย่างอะไรปีกัน
มีหยังก็กินนำกันนี่แหละ ครอบครัวเฮา เอ้ยน้องหน่อยบ่หลาย อยู่นำกัน จังไหนเด็กๆเฮาก็สิได้ไปหาเลี้ยงงัว
ยุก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 เข้ามา
ยายก็สิไปหากิซี่ ต่างคนต่างไปพี่น้องเอ้ยสิผลกินข้าวแล้วล่ะกินข้าวปุ้นก็อิ่มข้าวปุ้นก็ยังยังพอได้กินฮอดมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
ไปไปนี่ ไปไปนี่ ไปทางเนี่ยไปไป
ปากมันจักเป็นยังหันอันอันมันเป็นตุ่มเขาจะเอาอันนั้นมาใส่ในในนี่นะ
มันสอนมันกลุ่มมาหา
ในหลุมนะซบหลุมนะ
เบิ่งเฮ้ย
โอเคพี่น้องมาหอนี้เขาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะโชคมาบ่
น่ะเงยก็บ่เงย น่ะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อคือเก่า
โชคเอ้ย
เนี่ยก็เมื่อเลย
โชคกระจักเป็นยัง หน้าไข่ ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกกุทุกคนให้ร่ำให้รวย เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อทั้งผู้ใหญ่ใจดีและผู้เขามาเบิ่งมาชมส่องน้องพายุ ให้เจ้าให้เจ้าห่างเจ้ามีให้เจ้าหล่ำเจ้ารวย คิดเงินคอยเป็นเงินคิดทองคอยเป็นทอง ขอพระจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดทุกคู่ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชม ช่องน้องพายุก็ดี เขาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
อืม
ยายแล้วก็เกี่ยวหมาก